ผู้ติดเหยื่อโลกชอบฟังเรื่องกามไม่ฟังเรื่องสงบ สุนักขตะ กามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างนั้นอะไรเล่าห้าอย่างคือรูปที่เห็นด้วยตาเสียงที่ฟังด้วยหูกลิ่นที่ดมด้วยจมูกรสที่ลิ้มด้วยลิ้นและโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกายแต่ละอย่างเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยซึ่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ สุนัขขตะเหล่านี้แลคือกามคุณห้าอย่าง สุนัขขตะนี้เป็นสิ่งที่มีได้เป็นได้คือข้อที่บุรุษบุคคลบางคนในโลกนี้มีอัธยาศัยน้อมไปในเหยื่อของโลกคือกามคุณห้าอย่าง ถ้อยคำสำหรับสนทนาอันพร่ำบ่นถึงเฉพาะต่อกามคุณนั้นๆย่อมตั้งอยู่ได้สำหรับบุรุษบุคคลผู้มีอัธยาศัยน้อมไปในเหยื่อของโลก เขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันอนุโลมต่อกามคุณนั้นๆ สิ่งนั้นย่อมคบกับบุรุษนั้นด้วยบุรุษนั้นย่อมเอาใจใส่ต่อสิ่งนั้นด้วย ส่วนเมื่อถ้อยคำที่ประกอบด้วยสมาบัติเรื่องไม่หวั่นไหวด้วยกามคุณที่ผ่านไปมาอยู่เขาย่อมไม่ฟังไม่เงี่ยหูฟังไม่กำหนดจิตเพื่อจะรู้ถ้อยคำชนิดนั้นก็ไม่คุ้นเคยกับบุรุษนั้น บุรุษนั้นก็ไม่สนใจด้วยคำชนิดนั้น สุนัขขตะเปรียบเหมือนบุรุษผู้จากบ้านหรือนิคมของตนไปนมนานครั้นเห็นบุรุษผู้หนึ่งเพิ่งไปจากบ้านหรือนิคมของตน เขาย่อมถามบุรุษนั้นถึงความเกษมความมีอาหารง่ายความปราศจากโรคของบ้านนั้นนิคมนั้น บุรุษนั้นก็บอกให้ สุนัขขตะเธอจะเข้าใจว่าอย่างไรเขาย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังต่อบุรุษนั้นย่อมกำหนดจิตเพื่อจะรู้ย่อมคบบุรุษนั้นย่อมสนใจด้วยบุรุษนั้นมิใช่หรือ